เพราะว่าทุกหลังมี
แล้วมันก็จะมีลมโชยพัดเย็นๆใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา3 ทุ่มกว่าแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิปเดินเล่นรอบหมู่บ้านนะคะทุกคนและซอยที่พวกเราไม่อยากไปนั่นก็คือซอย6นั่นเองค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปบุกซอย6นะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะมันจะเป็นแบบว่าซอยที่ไม่ค่อยมีคนอยู่นะคะแล้วก็มืดมากๆเลยนะคะ
เอาจริงเหรอ เอาโอ๊ย อะไร
อันนี้นะคะเราจะบอกว่าเรามากัน3คนนะมีพี่ใหม่
อันนี้เลียวๆแบบลวกๆเลยนะคะทุกคน
เร็วๆลวกๆเลยนะมีพี่ใหม่มีเกลลี่แล้วก็มีแม่เกดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเราจะไปถึงซอย6ได้หรือเปล่า
พูดเหมือนมันมี
ซึ่ง ซอย6 จะอยู่สุดหมู่บ้านนู้นเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาแล้ว
เฮ้ยใส่อีคีบมาวิ่งได้ปะเนี่ย
กลัว
มันจะวิ่งไปไหนนะเราต้องเดิน
กลัว
อุ้ยตกใจ
ข้างหลังนะคะก็ไม่มีใครเดินเล่นเลยนะคือว่างเปล่ามากทุกคน
ทุกคนนะคะแม่เกดเราดูว่าแม่เกดเป็นคนยังไงนะคะพาเรามาเดินตอน3 ทุ่ม
ฝนตกแบบปล่อยๆนะคะทุกคน นะคะอ่ะมันก็จะมืดๆนะคะเดี๋ยวทุกคนรอลุ้นไปนะคะว่าเราจะสามารถไปซอย6ได้หรือเปล่านะคะ คืออันนี้จะบอกว่าอันนี้ซอย7นะคะ ซอย7จะมีไฟนะคะนี่เพราะว่าหมู่บ้านนี้ซอย7มีคนเยอะก็เลยเปิดไฟเยอะนะคะส่วนตรงข้ามซอย7จะเป็นซอย5นะคะ มีไฟเหมือนกัน
แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวเรียว
เดินนำไปเลย
อ่ะต่อไปเราจะไปซอย6กันนะคะ ซอย6อยู่ตรงนู้นค่ะ นี่ไฟแทบจะไม่มีเลยเพราะว่ามันไม่มีคนอยู่โอ๊ยอะไร
เฮ้ย ไม่เอาไม่อยากไป
งั้นก็กลับบ้านไป
ไม่เอาแม่ต้องขี่
จะไปไหม
กลับบ้าน
มันไปให้สุด
ไปละ
ไปดีไปดี
ไป
แม่ต้อง
เอ้า
ไปพูดทำไม ไปห้ามพูดสิ
ไม่อะไรแกล้งเล่น
ไม่เอาไม่เอาไม่เสียวหลังละทุกคนไม่เข็นไม่กล้าไปอ่ะไม่กล้าไปอ่ะ
นี่แม่ระวัง
ไม่กล้าไปแล้ว
ชวนมาแท้ๆอ่ะ
พี่ใหม่ ซอย6ไม่มีไฟนะ
เรามีไฟฉายอยู่นะ
ไม่ได้ถ้าเกิดข้างหลังอ่ะ
โอ้ย
งั้นเราไปซอยนี้ซอยนี้
ตอนนี้มันธรรมดาเกิน
มา
ไม่เอา
เฮ้ยเอาไปก็ไม่เจอเป็นคนชวนมาแท้ๆ
ไม่กล้า
เออใช่
วันนี้เดี๋ยวถือเอง
ทุกคนจะรู้ว่าแม่เกดขวัญอ่อน
ไปทุกคนเดี๋ยวไปสั่งนำเอง
เอาให้พี่ใหม่มาคนเดียวแล้วเราจะไปเจอกันตรงนู้น
ไม่ได้ป้าไปเกยแล้วไปพร้อมกันทิ้งไม่เก็บไว้นี่แหละ
เอาได้ไหมอ่ะน้องยังไม่
นะคะทุกคนไปเองก็ได้
มีคนยืมมาใน
อ่ะดูดิเป็นคนชวนมาแท้ๆแล้วตัวเองไม่ไปอ่ะงงมาก อะไรก่อนอะไรก่อน
ห้ามวิ่งนะห้ามวิ่งถ้าใครวิ่งนะโกรธแม่เกดจะโกรธ
ให้วิ่ง ถ้าเดินได้ให้เท่าไหร่ 2,000 นะ ประเดิมเลยโอนมาเลยพร้อมเพย์
เฮ้ย
เฮ้ยมันก็บ้านคน
นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนให้ทุกคนดูก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะคะโอ้โห มาเราก็พามาแล้วเนาะ
ไปเดิน อย่าเป็นคนพามาแท้ๆอันนี้เรามาตรงซอยบ้านเก่าเรานะคะ
เฮ้ยไม่
ที่เราเช่าไว้
ใช่
มันก็คือบ้านคนนะคะทุกคนเราไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าทุกหลังมี พูดเล่น
ไม่เขาห้ามหลอกมันก็คือนะ
พูดเล่น
บ้านนี้ไม่มีคนอยู่อ่ะ
วิ่งเฉยกลัวเลย
ไม่ได้
อุ้ยไฟมัน
มีคนอยู่ตามหลัง
อย่าพูดน้องเกมไม่เล่นตอนกลางคืน
มีคนมันแบบ ไอแสงมันแยงตาแล้วมันมองแล้วไม่เห็นเลย
อุ้ย
อุ้ยหมา
หมา
เฮ้ยอย่าหาทำ เนี่ยแค่เนี้ยนี่ก็เป็นคนชวนมาแล้วก็มาชะงักอะไรก็ไม่รู้
มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ กลางซอยแล้วนะคะซอย6กับซอย 5
เราจะไปซอยหนึ่งนะคะ ไปเถอะซอยหนึ่ง
โอเคเราผ่านด่านซอย6มาแล้วนะคะซอย6เป็นซอยที่มืดมากๆเลยนะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนอยู่นะคะ แล้วก็ซอย5 4 3 2 1เนี่ยก็จะมีคนอยู่เยอะนะคะเขาก็เลยเปิดไฟเยอะ วันนี้ ก็มาแบบกลัวๆไม่เก็บเป็นคนขี้กลัวมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็กะว่าจะหลอกพี่ใหม่แต่พี่ใหม่ไม่กลัวค่ะไม่เก็บกลัวแทน เหนื่อยมากนะคะ โอเคตอนนี้นะคะเราไปซอย6เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปซอยหน้าให้ทุกคนได้ดูกันนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
ไปตอนนี้เลย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คลิปหน้าเราจะเดินไปสนามเด็กเล่นกันนะคะทุกคน
โอ้ยสนามเด็กเล่นเหรอ นี่ไม่มี
Yeah
ใช่ค่ะ
ไฟนะเพราะว่าสนามเด็กเล่นเนี่ยมันมีบ้านแค่ฝั่งเดียว
มันมีบริษัทของยามอยู่หลังหนึ่ง
ใช่
แค่นั้นแล้วก็ไม่มีบ้านคนนะคะ
แล้วก็ไม่มีบ้านคนทุกคน
มีสิ
แล้วมันก็จะมีลมโชยพัดเย็นๆใช่ไหมคะ เย็นใช่ไหมคะ
เป็นอะไรก่อนไหมแค่วิ่งเองอะ
ขอจบคลิปก่อนนะคะกลับบ้านก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
กลัวมาก